มาค่ำอ่ะเขาก็แบบ
อันนี้ถุงกี่บาทครับ
ห้าสิบ ตูดตื่น
จากลูกค้าโอ้ลูกค้าตกใจเบิด
โอ้ยลูกเลยตกใจว่า
เลยมูจักเลยมาเป็นกระเทยแบบนั้น
ถูกด่าไปหมด
ต้องมือต้องกันใส่คือสำเนียงกัน
เตรียมให้พร้อม
สดใหม่จากสวนเลยจ้า
มันคับหรือมันยังไง
สิบบาทจะสิบบาท
ว่าหนูไม่ได้ดอก
โอ้มีราคามาซอย
ซอยไปเด้อ
มันตัวเล็ก
คือ
ตัวบนา ถุงละห้าสิบห้าสิบทั้งร้านเลยจ้า สองถุงหนึ่งร้อยจ้า มีลิ้นมีกระเพาะมีเพดานคอหมูย่างคากิสับไส้อ่อนไส้แก่เครื่องในรวมม้ามนี้จ้า ถุงละห้าสิบทั้งร้านเลยจ้า คอหมูย่างอร่อยนะคะ
อันนั้นลิ้นเหรอ
จ้านี่ลิ้นจ้ะ
อันนี้อะไรขา
คากิสับค่ะขาสับ ลิ้นกระคักได้ค่ะได้สี่อันนี้ได้ห้าอันนี่นะ ต้องอันละสิบบาท
มันคือ
ลิ้นจ้ะ
อืม อันนี้ด้วย
หนึ่งร้อยจ้า